ทั้ง3คนนะคะก็ตั้งใจทำโครงการนี้มากเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราก็ได้รับการปลูกฝังจากคุณพ่อมาตลอดว่าความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากการอ่านหนังสือเนี่ยทำให้เราได้ความรู้ความรู้เปรียบเสมือนต้นทุนของชีวิตนะคะก็ไม่ว่าเราจะฐานะยากดีมีจนยังไงเนี่ยความรู้เนี่ยก็จะอยู่กับเราไปเสมอๆไม่สามารถมีใครเอาไปจากเราได้
ความจริงเราต้องบอกเลยว่าไอ้เรื่องการสร้างแรงบันดาลใจในการอ่านเนี่ยเอาตัวเองเป็นที่ตั้งค่ะเพราะว่าความจริงแล้วตอนเด็กๆเนี่ยคือถ้าเราได้หนังสือเล่มหนึ่งมาเนี่ยมีแต่เนื้อหาหมดเลยเยอะตัวเล็กเต็มไปหมดเลยหนาๆเนี่ยเราก็จะไม่มีแรงบันดาลใจที่จะอ่าน
ก็เลยไปนั่งคิดกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มีหนังสือที่แบบเด็กอยากอ่านแล้วก็เห็นและสนใจแล้วก็ดึงดูดให้เด็กแบบอ่านได้ตลอดเวลา
โดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ยคือหน้าปกสวยสีสันสวยเป็นการ์ตูนเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจเรื่องแรกเลยที่เขาจะหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาอ่านแล้วก็หนังสือทุกเล่มเนี่ยมีประโยชน์อยู่ที่ว่าน้องๆเนี่ยจะหยิบมุมมองของเล่มนั้นๆออกมาเนี่ยในมุมไหนนะคะก็อยากจะฝากน้องๆไว้ว่าขอให้รักการอ่านแล้วก็พี่ๆก็จะทำโครงการดีๆเพื่อการอ่านอย่างนี้ให้น้องๆต่อๆไปค่ะ
อยากขอบคุณคนตีเอาหนังสือมาบริจาคโรงเรียนเฮาเพราะว่าการอ่านเป็นจุดเริ่มต้นให้เฮาได้ความรู้หลายอย่างมาพัฒนาหมู่บ้านแล้วก็สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายอย่างเจ้า
เย่เบจะเทบเลยกับลองรู้เลย เกอันลันเย่เลยเบคานั่นหนอนน้อยเนาะและเอกองเนาะอมอนเย่จะนี่พองเบีย เนาะเทบเลยเนี่ยเทบเลยกูเกลอ